เล่มแรกครับรวมเรื่องสั้นจิตหลุดเล่มแรกก็ เอ่อในเรื่องข้างในก็คือมี อะไรนะ สิบสามเกมสยองที่ที่ถูกเอาไปทำเป็นหนังนะครับก็หลังจากนั้นก็เลยเริ่มที่จะเข้าสู่วงการเขียนบทภาพยนตร์
ค่ะแล้วคือพี่เอกสิทธิ์เนี่ยตอนแรกคือได้เรียนมาทางศิลปะโดยตรงหรือเปล่าคะหรือว่าเรียนอย่างอื่นมาแล้วมาฝึกเอง
เอ่อ ไม่ได้เรียนโดยตรงครับคือเรียนมาทางแบบม หก สายวิทย์คณิตอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อ๋อ
พอจบมาก็มา มาต่อ ราชภัฏธนบุรีเป็น โฆษณาครับ
อ๋อค่ะ
เป็นเป็นครีเอทีฟโฆษณาครับ
แล้วทำไมอะไรทำให้แบบอยากวาดการ์ตูนหรือชอบตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วคะ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วผมชอบหนังมากกว่าการ์ตูนนะครับคือชอบที่จะทำหนังมากกว่า
อืม
แต่แต่ในยุคหนึ่งย้อนกลับไปเด็กยุคนี้อาจจะอาจจะนึกไม่ค่อยถึงคือ คือมันยากครับที่จะนึกนึกว่าแบบเฮ้ยเราเราจะทำหนังได้ยังไงนะณตอนนั้นนะครับ อยู่แบบลพบุรีต่างจังหวัดด้วยครับแล้วก็รู้สึกว่า เส้นเส้นทางไหนที่มันจะมาสู่เส้นทางที่จะทำหนังมันค่อนข้างยากทีนี้ตอนนั้นไปอ่านเจอในหนังสือ Entertain นะครับหนังสือ Entertain บาทเขาก็เขาก็ไปสัมภาษณ์ทิมเบอร์ตันที่ทำแบทแมน ตอนนั้นแบทแมนทิมเบอร์ตันโดยโดยทิมเบอร์ตันเรื่องแรกๆแล้วเขาก็ไปไปเท้าความประวัติต่างๆนานาก็พบว่าทิมเบอร์ตันเป็นนักเขียนการ์ตูน
อืม
เฮ้ยนักเขียนการ์ตูน ทำหนังได้ มันเป็นเส้นทางแล้วตอนนั้นผมก็เขียนการ์ตูนคือคือชอบอ่านชอบอ่านการ์ตูนอยู่ด้วยครับ
อืม
ก็เลยคิดว่า เออ เส้นทางนี้มันน่าจะมันน่าจะมัน
การ์ตูนประเภทไหนคะ
น่าจะเป็นสะพาน คือตอนนั้นชอบการ์ตูนอากิระครับของโอโทโมะคาซึฮิโร่ครับก็คือเขาเขียนเหมือนแบบ เขียนซีเรียสเขียนเหมือนการ์ตูนเขียนเหมือนหนังเลยครับ
อืม
แล้วอ่านแล้วก็รู้สึกชอบมากเราก็เลยคิดว่า น่าจะมาทางนี้ ก็เลยคือคือจริงๆพูดพูดตรงๆพูดแบบไม่ไม่ต้องห่วงอะไรไม่ไม่ต้องห่วงหล่อไม่ต้องอายคือใช้การ์ตูนเป็นสะพานครับ
อืม
คือแบบ ตอนแรกใช้การ์ตูนกะเป็นสะพานว่าแบบใช้การ์ตูนสู่สู่เป็นหนังเพราะฉะนั้นถ้าสังเกตการ์ตูนที่ผมเขียนยุคแรกมันจะมีการตัดต่อภาพมุมมองมันจะเป็นหนังมากๆคือตอนนั้นตอนที่เขียนมันใช้
อ๋อต่อยอด
เอ่อ สมมุติว่าเราเป็นผู้กำกับเลยครับ
ค่ะ
คือเวลาเขียนก็มีแบบสั่งคัดคัดคือลบลบมันทิ้งเลยครับลบทิ้งแล้วทำมุมมองใหม่มี
อืม
จะจะเขียนการ์ตูนทีนึงรู้สึกเหมือนประมาณเหมือนเหมือนเปิดกล้องเหมือนถ่ายหนังอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ พอพอมันฝันมากๆเข้ามันทำมากๆเข้ามันเลยมันเลยออกมาในงานแล้วมันก็เลยรู้สึกได้มันคล้ายๆหนังการ์ตูนมันจะคล้ายๆหนังที่ คือทั้งเล่มอะครับเขียนตั้งแต่หน้าปกหน้าปกหน้าจนปกสุดท้ายเลยครับ ถามว่ายากไหมมันก็ยากมากครับ ยากมากเลยครับผมว่าถ้า มันมันเอ่อมันใช้ความอดทนสูง แล้วก็แล้วก็ต้องแบบอดหลับอดนอน ใช่ครับ ก็มีมีครั้งหนึ่งผมต้องไปวิ่งเหมือนจะวิ่งจ็อกกิ้งวิ่งมาราธอนจะลดความอ้วน แล้วพี่ก็บอกว่าจะวิ่งให้ลดความอ้วนจริงๆอ่ะมันต้องมันต้องวิ่ง สี่สิบห้า นาทีขึ้นไป แล้วการวิ่งมันทรมานมากครับ
ค่ะ
ตอนอ้วนๆแล้ววิ่งมันทรมานแล้วมันเหนื่อย วิ่งไปสักสิบห้านาทีรู้สึกท้อมาก แต่แบบวิ่งไปวิ่งมาเราคิดไงรู้ป่ะครับ ผมคิดว่าแม่งวาดการ์ตูนได้แล้วอ่ะ วาดการ์ตูนรวมเล่มได้แล้วอ่ะ ไม่มีอะไรลำบากกว่านี้แล้ว ก็เลยวิ่งได้สบาย รู้สึกการวิ่งมันสบายมากครับ สี่สิบห้า นาที เพราะว่าการทำการ์ตูน
มันยากกว่า
มันยากกว่ามากครับ มันสุดๆแล้วครับ คือตอนนี้ง่ายๆเลยก็อาจจะวัดจากยอดขายครับ มันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่วัดได้ว่า การ์ตูนออกมาแล้วมันพิมพ์ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอะไรเงี้ย มันเริ่มเริ่มเริ่มมีมียอดขายอยู่ แล้วก็ตอนนี้ก็มีเฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กมันก็พอคุยกันได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า จริงๆแล้วการ์ตูนผมมันมันจะมันอาจจะไม่อาจจะไม่ได้แมสมาก เพราะว่าผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งคือผมเขียนการ์ตูน
ค่ะ
หรือว่าทำหนังอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมเขียนการ์ตูนแบบแบบที่ผมอยากอ่าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น รสนิยมมันจะค่อนข้างที่จะ fix ซึ่งคนที่อ่านการ์ตูนผมอะผมเชื่อว่าก็จะโรคจิตประมาณผมอะครับ ถูกไหมครับหัวเราะกันใหญ่เลยถูกใจ ซึ่งซึ่งมันก็มีคนโรคจิตอยู่ประมาณห้องเนี้ยครับ <laughs> มันก็จะประมาณนึงครับ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้ว ยอดขายมันอาจจะวัดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ว่ามันจะวัดได้ในแง่ของ มันก็จะบังเอิญนะครับบังเอิญว่ากลุ่มคนที่ชอบประมาณเนี้ย มันดันไปอยู่ในสายหนังด้วย
อืม
ใช่ คือคือแฟนน้อย
ค่ะ
แต่แฟนมีมี power นึกออกไหมฮะคือมันก็จะแบบไปเป็นผู้กำกับ ไปเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ ไปอยู่ทีมงาน เมื่อกี้ก็คุยกับน้องๆเขียนเขียนบทละครเวทีอะไรเงี้ย คืออย่างเงี้ย ผมผมก็มีสุขรู้สึกมีความสุขแล้ว
ค่ะ
คือผมไม่ได้วัดจากคนชอบเยอะหรือว่าแมสมาก แต่ผมว่าเฮ้ยคุยกันรู้เรื่องอ่ะ เราชอบชอบเห็นเลือดเหมือนกันอะไรเงี้ย ชอบประมาณนี้เหมือนกันแล้วรู้สึกมีความสุขแล้ว ก็คิดว่าวัดความสำเร็จของผมจากจากตรงนี้ครับใช่ เอ่อคือผมไม่ได้พยายามที่จะแทรกไว้ แต่มันอาจจะอยู่โดยที่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้รู้ตัว ก็คือว่า คือมันเป็นคำถามที่ที่ที่ตอบยากเหมือนกัน เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ตัวว่าเราทำอะไรลงไปครับ มันมันมันเป็นจังหวะแบบ เหมือนปากกามันพาไปดินสอมันพาไป แต่เท่าที่คิดดูมันน่าจะเป็นแนวแนวแบบแนวแบบจิตวิทยา แนวแบบความคิดความดำมืดของคนอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง ซึ่งความดำมืดที่ผมชอบสื่อมันจะเป็นความดำมืดที่อยู่บนพื้นขาว หน้า
คือยังไงคะช่วยอธิบาย
คือคือ อย่างหน้าปกหน้าปก My Mania เล่มแรกก็พื้นสีขาว
อ๋อ
ผมว่าความดำมืดที่แท้จริงมันสีขาวนะ
ยังไงคะ
เพราะว่าถ้าดำมืดที่มันมืดมืดอ่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นมืดด้านเดียว แต่มืดที่มันซ่อนอยู่ในสีขาวมัน มันมืดกว่า คือคือสมมติถ้าเรานึกถึงแบบคนที่ทำหน้าแบบหน้าเหี้ยมๆถือเลื่อยเลยนะ ใส่หน้ากากโรคจงโรคจิตไปเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็เป็นโรคจิตแบบด้านมืดถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราเห็นเด็กทารกสักคนหรือว่าเด็กน่ารักน่ารักถืออมยิ้มแต่ในมือถือเลื่อย ผมว่ามันมืดคนละแบบแล้วอ่ะ
อ๋อ
มัน มันมันมีมิติมันมันมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งซึ่งผมว่าอันนั้นน่าจะเป็นความมืดที่ ที่ผมรู้สึกว่ามัน มันน่าหลงใหลกว่า มันมันไม่โฉงฉาง มันเป็นความมืดที่เหมือนเราไม่ได้ตั้งใจครับ เหมือนเหมือนเหมือนมันมืดลึกๆอ่ะ มันมันไม่มันไม่แอปไม่แอปมันมันมันมืดจริงๆ คือคืออย่างสมมติว่า เอ่อตัวละครส่วนใหญ่หรืออาวุธอะไรที่ที่ถือผมจะไม่ มันอย่างเช่นภูชิตที่ถือมีดเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นมีดมีดทำครัวอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ซึ่งมีดทำครัวมันเป็นมันเป็นอะไรที่มันหยิบฉวยเอาได้ง่ายๆใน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 ค่ายที่ผมตีความไว้นะครับมัน
ค่ะ
มันเป็นเหมือน instinct อ่ะเป็นแบบสัญชาตญาณดิบจริงๆ
อืม ค่ะ
มันไม่ได้ create อะไรมากมาย ก็เลยมองว่ามัน มันเป็นความมืดที่บริสุทธิ์นะครับ
อ๋อค่ะ
จริงๆชอบเรื่อง ชอบเรื่องจิตวิทยาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ชอบชอบเรื่องชอบเรื่องจิตมนุษย์ ว่า ว่าคนเรามันซับซ้อนกว่ากว่าที่เป็นนะครับ
อืม
คือคือบางที จริง ๆ ที่ผมบอกว่าผมอ่านการ์ตูน ชอบเอ่อเขียนแบบที่ผมอยากอ่าน เพราะว่าเพราะผมไม่ค่อยเจอการ์ตูนแบบนี้ ไม่ค่อยเจอหนังแบบนี้ในในไทย
ค่ะ
ส่วนใหญ่แบบผู้ร้ายก็จะดำเลยมืดเลย พระเอกคือขาวเลย
ค่ะ
มันจะไม่ค่อยมีแบบเฮ้ยความมืดของพระเอก ความขาวของผู้ร้าย หรือว่า พระเอกเป็นผู้ร้ายได้อะไรเงี้ยมัน มันมันไม่ค่อยเจอ ซึ่งผมว่าตรงเนี้ยคือผมไม่รู้หรอกนะจนกระทั่งมีคนชอบบอกว่า อันเนี้ยมันเป็นแนวจิตวิทยา
อืม
หรือมีคนก็ไปวิเคราะห์กันต่างๆนานา หรือว่าเอ่อในแพทย์ประเสริฐอยู่การพิมพ์โอ้โหวิเคราะห์แบบเป็นหน้าๆเลยครับ ผมก็ไม่ปฏิเสธนะครับ เพราะรู้สึกว่าเออมันก็มันก็ดูมีหลักการดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
จากที่เราแบบว่าดูเหมือนไม่ค่อยมีหลักการคือคิดไม่มีหลักการแต่ว่าก็มีคนมา support ให้อะไรเงี้ย หรือแม้แต่ตอนทำบอดี้ศพสิบเก้าครับ
ค่ะ
คือมันเป็นจินตนาการซึ่งผม มันก็มาจากข่าวแหละข่าวตอนแรกที่ที่จริงๆ ถ้าสังเกตว่ามันเป็นเรื่องของหมอ ซึ่งซึ่งกำจัดภรรยาตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งมันก็มีพื้นฐานมาจากมาจากข่าวจริงๆอะครับ
ค่ะ
ก็ ผมก็แค่คิดว่า เออจะเกิดอะไรขึ้นถ้า ถ้าพระเอกที่ต้องตามล่าตัวฆาตกร
ค่ะ
แล้วสุดท้ายมันตามล่าตัวเองอะ
อืม
นั่นน่ะเป็นพล็อตเรื่องซึ่งซึ่งซึ่งคิดไปก่อน
ค่ะ
ทีนี้ทางทางทางก๊อฟผู้กำกับครับกับมะเดี่ยวที่ร่วมเขียนบทด้วยเนี่ยเขาก็สนใจพอยต์สนใจประเด็นขึ้นมาแล้วเขาก็เหมือนไปหาข้อมูล
ค่ะ
คือทางทาง จี ที เอช เขาจะมีมีฝ่ายข้อมูลของเขาคือค่อนข้างเปิดอะครับก็เลย
ค่ะ
เลยเอาจินตนาการเราที่ที่โพล่งๆออกไปเนี่ย ไปหาไปหาหมอจิตวิทยาจริง ๆ มา ซึ่งเขาบอกว่ามันมีจริง ๆ ด้วยครับ แล้วพอมีจริงๆเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันเราก็อึ้งเราก็อึ้งแบบมันเหมือนจินตนาการ ซึ่งตอนเขียนการ์ตูนเราก็ไม่ได้ใส่ใจว่ามันจริงไม่จริงอะครับ ปรากฏว่ามันมีมันมีข้อมูล support มันเลยทำให้หนังบอดี้ศพสิบเก้ามันค่อนข้างที่จะแบบสมบูรณ์สมบูรณ์ในตัวเอง คือมันมันไม่เป็นเป็นจินตนาการหลุดโลก
อืม
มันมันมีพื้นฐานจริง ๆ ก็เลย
อ๋อ
ก็เพิ่งรู้ว่าที่เราชอบชอบอยู่มันเรียกว่าแนวจิตวิทยา
อืม
ครับ
ค่ะแล้วอ่าขอพูดกลับมานิดนึงนะคะคือหลังจากทำงานแนวอย่างเงี้ย อ่าคิดว่ามัน ขัดแย้งกับงานประจำแบบเป็นครีเอทีฟโฆษ หรือเปล่าคะหรือว่ามันส่งเสริมกันหรือว่ามีอะไรที่แบบ มันแตกต่างกับ ไอ้งานประจำที่เราต้องทำอะค่ะ
ก็ ตอนแรกก็คิดว่ากลัวจะขัดแย้งกับหัวหน้ามากกว่าครับ
ค่ะ
เพราะว่าทำงานประจำกินเงินเดือนเขานะครับแต่ว่ายัง
อ๋อ
เสือกไปเขียนการ์ตูนได้ครับไปทำหนังได้ แต่ก็ แต่ผมว่ามันมันมีส่วนที่เกี่ยวข้องกันอยู่ มันเป็นเรื่องของ creative creative คือคือความคิดสร้างสรรค์ ความคิดที่มันเอ่อที่มันแปลกใหม่ คือ การทำงานโฆษณานะครับ เราก็รู้ว่ามันมันเป็นการเอา ศิลปะ
ค่ะ
ไปเซิร์ฟทุนนิยม
อืม
เต็มๆเลยครับ ซึ่งการถ้าถ้าคนเรียนศิลปะจะรู้ว่าการเอาศิลปะไปเซิร์ฟทุนนิยมอ่ะ มันเจ็บปวดมากครับมันบอบช้ำมาก
แล้วอย่างนี้มันมันก็ไม่ใช่ไปขาวเลยหรือดำเลยอย่างนี้หรือเปล่าคะเพราะงานโฆษณามันจะเป็นอย่างนั้นซึ่งมันจะขัดแย้งกับงาน
ใช่ใช่ ถูก ใช่ครับ คือโฆโฆโฆษณามันมันขัดแย้งในตัวมันอยู่แล้ว เพราะว่าศิลปะคือศิลปะถูกไหมฮะ
ค่ะ
ทุนนิยมคือทุนนิยม
ค่ะ
โฆษณามันดันอยู่ตรงกลาง มันเอาศิลปะไปหาเงิน แล้วหาเงินเยอะด้วยเพราะว่ามันมันบวกบริการเข้าไปอีกทีหนึ่งถูกไหมครับ
อืม
มันแบบบวกการบริการการเซิร์ฟปัญหาการการแก้ปัญหาหลายๆอย่าง
อืม
เอ่อพูดตรงๆมันทำให้ผมเก็บกด <laughs> การการทำงานโฆษณามันทำให้เก็บกด
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ระบายออก ผมไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
อืม
มันก็เลยมาออกในงาน
อ๋อ
ก็เลยมาเขียนการ์ตูน
ค่ะ
ก็เลยมาออกที่ที่การ์ตูน
แล้วก็มีผลงานเรื่องไหนที่แบบว่าสะท้อนเรื่องที่แบบปัญหาที่พี่เอกเครียดอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ผมว่าเต็มๆเลยก็คือไอ้สิบสามเกมสยองนี่แหละครับ
อ๋อ
มันมันคือเป็นเรื่องของทุนนิยม เป็นเรื่องของการถามความเป็นมนุษย์ในใจเราในตัวเราว่าแบบ
ค่ะ
เอ่อเงินมากแค่ไหนเราถึงจะขายวิญญาณ
อืม
สักแค่ไหนเราถึงจะทำเท่าไหร่ถึงจะทำประมาณเนี้ย ซึ่งซึ่งช่วงนั้นอาจเป็นช่วงที่แบบ เอ่อทำงานเครียดเครียดนะครับเยอะๆมันก็เลยออกมาที่งานที่ตัวเนี้ยครับ
อืม